กลับมาอีกครั้งครับกับเอาชีวิตรอดในป่านะครับ เจอลอกคราบงู แสดงว่ามีงูแถวนี้ครับ โอ้ โอ้ ว้าสวัสดีครับผมโจบี้ครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับเอาชีวิตรอดในป่านะครับวันนี้เป็น อี พี สอง ซึ่งครั้งที่แล้วนะฮะผมเอาชีวิตรอดในป่าด้วยกบหนึ่งตัวนะฮะคนชอบอยากให้มีอีกนะครับครั้งนี้ครับผมเข้าป่าเลยฮะเพราะครั้งที่แล้วมีคนบอกว่าพี่บี้ทำไมได้ยินเสียงไก่งวงนะครับผมเลยหนีจากไก่งวงออกมาไกลๆหน่อยนะครับก็เข้ามาในป่าแล้วจะมาเอาชีวิตรอดกันในวันนี้นะครับมาใช้ชีวิตกันในป่าวันนี้ของกินก็ผมก็เดี๋ยวน่าจะหาตามลำธารหรืออะไรที่เราจะเจอในป่านะมาดูว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับวันนี้สิ่งที่ผมเตรียมมาก็จะมีมีดนะฮะมีดครับแล้วก็น้ำครับป่าค่อนข้างลึกนะฮะ เดี๋ยวเรา ค่อยๆไปทุกคน ระหว่างนี้นะทุกคนผมเดินป่าผมก็พยายามมองของกินนะทุกคนเผื่อเจออะไรที่มันสามารถเราเอามากินได้เราก็จะเอามากินนะฮะแล้วผมไม่มีอะไรติดตัวมาเลย นะฮะนอกจากมีดทานก็จะมีปลาขนาดเล็กนะฮะปลาซิวปลาสร้อยนะฮะแต่ผมยังไม่เห็นปลาขนาดใหญ่นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะฮะเริ่มจะหิวข้าวแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร
โดน
เฮ้ยเป็นไร
ตกน้ำตกน้
ตกน้ำเหรอ โอ้โหนะฮะตากล้องเราตกน้ำมันจะมีปลาได้มันต้องมีเป็นแอ่งนะทุกคนน้ำตื้นๆไหลๆอย่างนี้
ต้องนิ่งหรือเปล่า
ใช่ค่อนข้างที่จะนิ่งหน่อยที่จะหาปลาได้ผมยังไม่เจอวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลยครับ ตอนนี้ผมว่าแดดกำลังดีฮะแต่ผมว่าจะลองจุดไฟไว้ก่อนนะผมไม่ได้เอาไฟมานะทุกคนต้องจุดไฟทำอาหารนะครับ <laughs> จะล้มนะฮะดูจากแว่นผมนะฮะจะได้เห็นตากล้องด้วยนะฮะเผื่อผมต้องใช้ไฟนะฮะในการดำรงชีวิตผมต้องใช้แดดนะฮะแล้วตอนนี้แสงมันค่อนข้างที่จะแรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะ ตอนนี้ อาจจะไม่ได้แรงมากเดี๋ยวเราหาอุปกรณ์เพื่อมาจุดไฟกันดีกว่าครับ มีแหล่งน้ำว่ะ แหล่งน้ำแหล่งน้ำ ไปทุกคนผมเจอขวดครับ เดี๋ยวผมจะเก็บขวดนี้ไว้นะครับผม ผมลองเช็คดูแล้วฮะลำธารนี้ไม่มีปลาใหญ่นะฮะผมเดินมาสักพักเนี่ยประมาณสองชั่วโมงแล้วนะไม่มีปลาใหญ่นั่นหมายความว่ามันก็จะมีสิ่งที่เราให้เก็บก็จะเป็นเฉพาะปูนะบริเวณนี้ผมก็จะเก็บปูไปเรื่อยๆหาปูไปด้วยนะครับปลาก็มีปลาตัวเล็กๆนะครับ รูนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเปียกและหมายความว่ายังไม่นาน รูลงลึกเลยนะฮะ นี่ โอ้หนีบมือครับ เจอแล้วครับ เออหนีบมือครับ อ้อหนีบมือครับ อ้อหนีบมือ โอ้ย มันจะหนีบอยู่เลยโอ้ยเนี่ยทุกคน นะฮะได้มาแล้วยังหนีบผมอยู่เลย
อุ้ยก้างเออมัน
นะฮะ อุ้ย
กล้ามมันใช่ไหมติดติดมือ
ใช่ครับกล้ามสลักกล้ามนะเพื่อหนีบมือผมตัวนี้เป็นตัวเมียนะฮะ
รู้ได้ไงพี่
ดูยังไงว่าเป็นตัวเมียนะฮะตัวเมียจะเป็นลักษณะท้องมันโค้งๆอย่างนี้นะฮะสามารถเปิดอย่างนี้ได้อันนี้เอาไว้เก็บลูกเก็บไข่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีลูกไม่มีไข่นะครับตัวผู้จะเป็นแค่เส้นเดียวแล้วผมจะเอากล้ามมันไปด้วยครับได้เลือดเลย
มีอยู่ตัวเดียวเหรอนะพี่
ใช่ ทีนี้ผมเริ่มหิวแล้วทุกคน นะฮะ ต้องรีบหาอาหาร อ่า ตรงนี้ครับอันนี้เป็นใหม่ๆนะฮะเพิ่งขุดเพราะว่ามันยังเปียกอยู่แสดงว่าน่าจะมีอยู่ใต้นี้ อืมมองไม่เห็นเลย ไม่เจอครับน่าจะหนีไปแล้ว ผมเห็นว่าตรงนี้แสงดีนะครับผมจะทำการจุดไฟก่อนก่อนที่จะไม่มีแสงนะครับผมจะใช้วิธีการรวมแสงแล้วก็ก่อไฟขึ้นมานะครับเนี่ยขวดที่ผมเจอนะฮะทำความสะอาดขวดก่อนเพราะว่ามันเริ่มมีตะไคร่เกาะนะครับ ใช้ขวดเล็กๆครับ โอเคค่อนข้างสะอาดครับ อ๋อ
ผี
เท่เท่ นี่ฮะผมเจอใบไม้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นรังแมงมุมนะฮะอันนี้น่าจะติดไฟได้ดี
เฮ้ยมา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 
มาหน่อยแดด ติดแล้วติดแล้ว ติดไฟแล้วครับ ได้ไฟแล้ว ติดแล้วทุกคน ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำที่พักบริเวณนี้นะฮะค่อนข้างที่จะโล่งอยู่ เราจะเลือกบริเวณนี้เป็นที่พักเรานะฮะก็ไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากจนเกินไปนะครับก็ลักษณะนี้มันก็จะเป็นถูกปกคลุมด้วยใบไม้ผมจะใช้บริเวณนี้แหละเป็นที่พักเรานะฮะแต่ผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ตรงนี้น่าจะเคยเป็นทางน้ำไหลนะฮะดูจากการที่เศษไม้มันมาติด
ใหญ่
มีลอกคราบงูครับทุกคนเจอลอกคราบงู แสดงว่ามีงูแถวนี้ครับสบายใจได้ มันอาจจะอยู่ใต้นี้ก็ได้นะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับ เราจะมีไข่ก็ได้
โอ้ยเราได้เชือกยาวมากทุกคน นะฮะมีประโยชน์มาก
ไฟจะมอดแล้วพี่
มาไอ้นั้นไม่เป็นไร
โอเค
ไฟเราก่อใหม่ได้นะทุกคน
อืม เฮ้ย
ใจ
ตกใจตกใจด้วย
ใจ จับอะไรไม่รู้ดึง
ลูกมาเดือ
ต้นนี้ผมจะเอาไปเป็นแบบคานนะฮะค้ำนะฮะ เพราะลำต้นมันตรงแล้วก็ไม่หนัก ยืดหยุ่น เจอนี่ต้นหวายนะฮะทุกคนจะเอาต้นหวาย ต้องระวังนะฮะหนามมันเยอะมากต้นหวายแล้วกล้องก็ระวังนะฮะ มือผมโดนแล้วครับโดนหนามหวายทิ่มนะฮะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปบ่งออก เราไม่มีถุงมือด้วยนะทุกคนจริงการตัดหวายนี่ต้องมีถุงมือนะนี่กินได้อยู่ข้างในต้นนี้นะทุกคน
ตัวเยอะ
โอเคครับผมหวายครับหวายแก่ โอเคครับที่พักเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ที่เราจะอยู่ได้คืนนี้ครับเดี๋ยวผมพาเข้ามารีวิวดูข้างในครับโซนด้านหน้านี่ฮะเป็นเก้าอี้รับแขกนะครับนะฮะตรงนี้เราก็ใช้ในการรับแขกถ้าแขกมาก็สามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราใช้ในการแบบเยี่ยมชมวิวหน้าบ้านนะฮะเป็นระเบียงหน้าบ้านได้ด้วยเป็นเก้าอี้รับแขกได้ด้วยนะครับพอเข้ามาครับข้างในเข้ามาข้างในเลยก็จะโห กว้างขวางครับสบายนะฮะ ปิดล้อมด้วยใบกล้วยใบตองนั่นเองนะฮะก็สามารถนอนได้ สบายตรงนี้มีหมอนนะฮะ นะฮะหมอนพิเศษนะฮะ ก็สบาย ตรงนี้นะฮะ เพียงพอแล้วนะฮะที่พักเราโอ้เย็นร่มสบายนะฮะก็ปิดล้อมด้วยใบตองทั้งหมดนะฮะกันลมอ่าละอองน้ำได้ดีก็พักผ่อนได้เดี๋ยวผมของีบสักพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของกินแล้วเราทำอาหารกินกันครับ
ล่ม
ทุกคนตื่นแล้วนะฮะนะเวลานี้ก็พอดีแล้วเดี๋ยวเราไปหาของกินนะครับผมสบายแล้วไฟก็มีแล้วที่พักมีแล้วนะฮะเหลือของกินก็หิวแล้วไปดีกว่าครับตอนนี้มีปูอยู่สองตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นอีกมีปูมีหวายดูว่าจะได้ปูอีกหรือเปล่า เราก็ชอบเอานิ้วไปจิ้มเนาะ
ใช่หรือมันก็หนีพี่ขึ้นมาอีก
ไปเจองูแล้วไงเนี่ย
กัดมาก่อน
ตอดตัดเลย โอ้
อุ้ย ไปเยอะ
เออ เออ
โอ้ย
ได้แล้วครับ
ใช้นิ้วหล่ออีก
ชอบหยิบนิ้วเอาอีกสักกี่ตัวดีแหละเท่
สิบไหมพี่ ยากว่ะ
เป็นสิบเลยอ่ะ กว่าจะได้แต่ละตัว
มือบวมพอดี
สิบ มันลึก มันเลยหายาก ไหนสักตัวพอละ
กลับไปทางเดิมไหมพี่
ได้ละ
เก็บ
ทุกคนครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วผมหิวครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปทำอาหารกันแล้วครับ หิวไม่ไหวแล้วฮะ หิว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 ไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลย
ปูก็ตัวน้อย
เออ กินก่อน เท่เท่
ครับ
ได้แล้วเฮ้ย นี่
โอ้
ตัวยังเบ้งเลย โอ้นะฮะตัวนี้เบ้งนี่มีอีกตัววิแถวนี้เยอะทุกคนจับดีๆนะทุกคนเดี๋ยวมันหนีบนี่นี่ผมเจออีกตัวนึงกำลังเดินนะทุกคนนี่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  นี่นี่นี่เบาๆเบาๆ อ้าววิ่งไปทางไหนแล้ว โอเคนะฮะตัวเล็กครับอยู่ใกล้ที่พักเรานะทุกคน นี่ผมผ่าไม้ออกเป็นสองด้านนี้นะฮะตอนนี้เรามาจุดไฟด้านหน้าเตานะฮะโหต้องไปโดนมันหนีบนิ้วอีกแล้วเนี่ย ปูของเรานะทุกคน นะฮะ เฮ้ย จะออกไปหมดแล้วเนี่ย หลุด
ไปแล้ว ฟรีดอม
ปูหลุดหมดแล้ว เฮ้ย ปูหลุดหมดแล้วทุกคน เหลือแต่ตัวใหญ่นะดูไหวสิโอ้ยอุตส่าห์หาได้อย่างน้อยยังมีตัวใหญ่นะทุกคนได้อยู่
ไปแล้ว
อ้า โอ้
หนีไปแล้ว หนีไปหมดแล้ว หนี
ไปหมดแล้วเนี่ย
หนีไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วพี่
อุ้ย
เข้าป่าไปแล้วไม่ไม่พี่ไปทางนู้นหมดแล้วสองตัวเลย
ไหนไปทางนี้เลยเหรอ
ใช่ครับไปทางหินหมดแล้วไปหมด
ใต้นี้เหรอ
ใช่พี่ ไปแล้ว
สรุปเหลือตัวเดียวนะทุกคน
หนีบคาไม้
ประมาทนะทุกคน นะฮะ ตัวหนีบอีกแล้ว นี่ฮะส่วนที่มันกินได้ก็คือส่วนอ่อนๆนะฮะซึ่งมันจะอยู่ข้างในเราต้องปอกเปลือกมันออก
ไหวใช่ไหมพี่
ใช่ครับหวาย นี่นี่อ่อนๆนี่คือส่วนที่กินได้มันจะเผาหน่อยๆนะฮะทุกคนเผาให้มัน น่ากินขึ้นนี่ส่วนอ่อนๆนี่กินได้นะฮะ อืมหวานนะทุกคนระหว่างที่ไปตัดต้นกล้วยผมได้ได้ปีเล็กมานะฮะ เผาไว้ นี่ปูของเรานะฮะโอเคกินก็เราก็แกะกระดองขึ้นมาโอ้โห กินกับหวายนะฮะอ่าหวายหน้าปู
หัวหน้าปู
หวายหน้าปูเนี่ยนี่ นะฮะ อืมปูค่อนข้างหอมมากมีข้าวเหนียวนี่แจ่มเลยนะ
อืม
อือหือ
หมดเลย อืม
เกลี้ยงหวายโดนอากาศนานๆมันมันดำนะทุกคน กล้วยกินได้ปะวะ กินเลย ฝาด <laughs> เนี่ยปูฮะอีกส่วนหนึ่งกินกับหัวปีครับ อืมขาเล็กกินไม่ได้ครับ มีแต่เปลือกการดำรงชีวิตอยู่ในป่าครับอะไรกินได้หากินได้ประทังชีวิตนะครับหากินก่อนนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะเจออะไรสิ่งที่ทำได้คือต้องเติมพลังงานให้กับร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอก็คือนอนนะฮะคนก็รู้ว่าเวลามันมืดอันตรายนะฮะเราต้องเราต้องระมัดระวังนะฮะ อืม กล้ามปูทีเด็ดเลยนะฮะ นี่หวายที่เราผมเผาไว้หวายนี่ทีเด็ดมันอยู่นี่ นะฮะหวาย หอมเผาก็จะเป็นรสชาติอีกอันนึงนะฮะน้ำที่ต้มไว้ครับ อร่อยครับทุกคนได้ทั้งปูนะครับได้ทั้งหวายแล้วก็หัวปีวันนี้
โอ้
อ่า สดชื่น ร้อนนะทุกคน ไม่ลงหน้าเลย
ใส่หมวก
สุดยอดทุกคนมาใช้ชีวิตรอดในป่าขอตัวไปพักก่อนนะฮะวันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันเลยนะฮะโอเคทุกคนอยากให้ผมเข้าป่าไปทำอะไรก็ไปใช้ชีวิตรอดยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมจะได้รู้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆนะครับโดยการกด subscribe นะฮะกดติดตามให้ถึงสิบสามล้านซับนะครับ <laughs> โอเคกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะโอเคคลิปตอนนี้ผมจะลงลงไม่ได้ลงวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์แล้วนะจะลงตลอดสัปดาห์นะฮะส่วนจะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามเอานะฮะก็จะลงอยู่เรื่อยๆนะฮะไม่ขาดนะทุกคนเหมือนเดิมนะฮะแต่แค่ไม่ได้ลงวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์นะรอติดตามนะจ๊ะขอบคุณมากครับผมชาวเดอะสกาทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆนอนแล้ว